บริหารสมดุลในธุรกิจด้วยหยินหยางแบบคั้นกี่น้ำเต้าทอง ในตำราธุรกิจหยินหยางเป็นแนวคิดหนึ่งที่ใช้บริหารชีวิตและธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ หยางคือรุก หยินคือรับ ตัวอย่างของหยางคือการแสวงหาโอกาส สร้างผลิตภัณฑ์และการตลาดเชิงรุกให้เติบโต โดยไม่รอเพียงตั้งรับผลกระทบ มุ่งมั่นผลักดันเป้าหมายและนวัตกรรมสู่อนาคต ตัวอย่างคือคั้นกี่น้ำเต้าทอง แบรนด์เก่าแก่ที่มีทั้งสูตรน้ำขมแก้หยางสูง และน้ำหวานแก้หยินพร่อง การใช้กลยุทธ์ธุรกิจแบบรุก คือการคิดค้นสินค้าใหม่ เช่น การคิดค้นสมุนไพรแบบชงละลาย จากการสังเกตเห็นกาแฟสำเร็จรูปที่ได้รับความนิยม โดยตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงจะสามารถกระจายการขายยาได้มากกว่านี้ และสะดวกแก่ผู้ซื้อมากขึ้น และยังคิดค้นลูกอมสมุนไพรที่ต่างจากการทานยาสมุนไพรแบบดั้งเดิม อีกตัวอย่างที่ตรงข้ามกันคือการใช้หยิน ข้อคิดการใช้หยินจากคุณเสถียรธรรมสุริยะ ทายาทรุ่น สาม ของคันกี่น้ำเต้าทอง คือการอยู่กับปัจจุบัน ทำงานตรงหน้า รับมือกับอุปสรรคโดยไม่แบกความเสี่ยงเกินตัว ยึดหลักถ้าไม่มั่นคง หรือไม่แน่ใจจะไม่เดินหน้า บุกและถอยอย่างมีระเบียบ ทำให้หากผิดพลาดก็ไม่ล้มหนักจนเกินไป ทำให้สามารถรักษาธุรกิจมาได้ยาวนานถึงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ถ้าอยากรู้หลักการบริหารธุรกิจให้ยืนยาวกว่า หนึ่งร้อย ปีแบบนี้ เข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้ในคอลัมน์ หนึ่งร้อย ปีแห่งความเด็ดเดี่ยวในเว็บไซต์ Capital นะคะ